สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสิริพรกองสวัสดิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูสองค่ะ สอนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เรียนไปเรื่องสิ่งมีชีวิต นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้คุณครูจะมี ต่อจากเรื่องสัปดาห์ที่แล้วก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต คนสัตว์และพืชจะมีการเจริญเติบโตและหยุดการเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัยนะคะ การเจริญเติบโตของสัตว์ในภาพนี้เป็นวงจรชีวิตของกบ กบจะเจริญเติบโตเต็มวัยได้อย่างไร มันจะเริ่มจาก ไข่ที่หุ้มด้วย เยื่อเมือกสีขาวๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอันตรายหรือมีสัตว์อื่น มากินหรือทำลายที่มันลอยอยู่ในน้ำนะคะ พอเปลี่ยนจากลักษณะของไข่มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวออสตัวออส ที่มีหัวโตๆมีหางยาวนะคะ พอระยะเวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน มันก็จะเปลี่ยนระยะเป็น ตัวน้อยๆค่ะ คล้ายๆกับกบ แต่หางมันจะหดลงนะคะ ผ่านไปก็เป็นตัวกบที่โตเต็มวัยนะคะ ต่อไปการเจริญเติบโตของพืชเริ่มจากเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็เอามาเพาะแล้วก็มาปลูกแล้วมันค่อยๆเจริญเติบโต อย่างเต็มที่นะคะ สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนและสัตว์จะขับของเสียออกมาในรูปแบบของเหงื่อ ปัสสาวะและอุจจาระ ส่วนพืชจะขับถ่ายออกมาในรูปของปากใบ เช่นการคายน้ำ ภาพนี้นะคะเป็นการขับของเสียออกมาจากในรูปของเหงื่อเวลาคนออกกำลังกาย ภาพต่อไปก็คือเป็นสุนัขนะคะขับของเสียมาในรูปของอุจจาระ ต่อไปการคายน้ำนะคะ ทางปากใบนะคะคายน้ำของพืชจากปากใบ สามสิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจ คนคนหรือสัตว์ต่างๆหายใจได้ เพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหาร ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็จะตายค่ะ สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เช่นไก่จะส่งเสียงร้องหรือบินหนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้น สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำเพื่อสร้างพลังงานการเจริญเติบโตของร่างกาย ถ้าคนหรือสัตว์ไม่ได้รับอาหารและน้ำนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีการเจริญเติบโตและก็ล้มตายได้ น้ำและธาตุอาหาร ถ้าเราได้รับไม่เพียงพอก็จะไม่มีการเจริญเติบโตค่ะ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญสืบพันธุ์ เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ให้ไม่สูญพันธุ์ไปค่ะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ คนและสัตว์สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเองได้ ส่วนพืชมีการเคลื่อนไหวได้อย่างช้าๆ และสังเกตได้ค่อนข้างยาก ต่อไปนะคะเป็นการเคลื่อนไหวของแมว เคลื่อนไหวของไก่ แล้วก็เป็นภาพเคลื่อนไหวของพืชก็คือบัว แต่เราจะเห็นได้ยากเวลาพืชเคลื่อนไหวนะคะ ต่อไปลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือต้องการอาหารและน้ำ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่เองได้ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สืบพันธุ์ได้ ขับถ่ายของเสีย หายใจได้ และมีการเจริญเติบโตค่ะ ต่อไปลักษณะสำคัญของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตจะไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการตอบสนองสิ่งเร้า ไม่มีการสืบพันธุ์ จะไม่หายใจ ไม่ขับของเสีย ไม่มีการต้องการอาหารและน้ำ และไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เองได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นใบงานของน้องป .หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนระบายสีสิ่งที่มีชีวิตค่ะ ต่อไปเป็นใบงานของนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ ให้นักเรียนตัดภาพสิ่งมีชีวิตจากหนังสือต่างๆ มาติดในหัวข้อคน พืช และสัตว์ค่ะ ต่อไปของน้องป .สาม นะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ นี่นะคะตัวอย่างค่ะ วันนี้คุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตแล้ว นักเรียนลองคิดสิว่า ถ้าสิ่งมีชีวิตเขาต้องการอะไร หนึ่งเลยสิ่งมีชีวิตเขาจะต้องการอาหาร น้ำ อากาศ เพื่อในการดำรงชีวิต ให้มีชีวิตที่อยู่รอด แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตเขาไม่สามารถดื่มน้ำได้ ทานอาหารได้ และไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้ค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถสังเกตจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็นำมาเขียนในแบบฝึกที่คุณครูให้ในวันนี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ